เขาเป็นใครกันแน่ เขาไม่ได้อยู่ในบัญชีหมิง เขากำลังมา อย่าอ่อนข้อ พยายามให้เต็มที่และเอาชนะเขา ดีละ ถ้างั้น ค่ายกล ค่ายกล รวมพลังค่ายกล หมี ตราประทับสามมังกร พลังมังกรและช้าง สุขาวดี เสียงร่ำร้องของท้องฟ้าอันยิ่งใหญ่ เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ในขั้นที่10ของพลังช้างมังกรแล้ว อวดเก่ง ทำลาย เป็นไปไม่ได้ นายทำลายตราประทับสามมังกรของฉันได้ยังไง มันก็แค่ของหลอกเด็ก ค่ายกลบัวป้องกัน หยุดเขา อะไรกัน บัวป้องกัน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ